พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นับเป็นแหล่งเครื่องรางของขลังดีและพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์มีหลายท่านที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาทิ หลวงพ่อแจ้วัดน้อย พระเกจิอาจารย์ยุคเก่ารุ่นเดียวกับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ท่านได้สร้างตะกรุดชุด3ดอกไว้แจกลูกศิษย์ โดยจะทำแจกเป็นรายบุคคล ตะกรุดชุดของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ ด้านคุ้มภัยอันตรายจากศาสตราวุธทุกชนิด นอกจากนี้ยังป้องกันเขี้ยวงาและฟ้าผ่าได้ด้วย อีกท่านหนึ่งคือหลวงพ่อจอยวัดกระทุ่มปี ท่านได้สร้างตะกรุดปอกลูกปืนไว้แจกลูกศิษย์ มีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านมหาอุด และคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ และที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางคือ หลวงพ่อใหญ่วรนาม ท่านได้สร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัด ขึ้นเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของจังหวัดสิงห์บุรี มีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพันชาตรี ชนิดแมลงวันไม่ได้กินเลือด นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่สืบทอดวิชาอาคมอย่างต่อเนื่องกันมาตลอด สำหรับพระเกจิอาจารย์ ที่จะขอกล่าวถึงในวันนี้คือ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม ท่านเป็นพระผู้ทรงวิทยาคุณทางด้านไสยเวท และวัดปฏิบัติแบบสมถะรักสันโดษ มีพลังจิตที่สูงส่ง และแก่กล้าเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านที่มีความทุกข์มาหาท่านด้วยความเสมอภาค จนบังเกิดศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั้งใกล้และไกล จนเป็นที่เลื่องลืออย่างกว้างขวาง หลวงพ่อจวนแห่งวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีท่านนี้ แม้แต่พระอภิญญาอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง ยังยกย่อง และยอมรับว่าหลวงพ่อจวนท่านนี้เก่งจริงๆ พลังจิตแก่กล้าเหลือเกิน หลวงพ่อจวนเป็นพระองค์หนึ่ง ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ลูกศิษย์ไปกราบและทำบุญด้วย เนื่องจากหลวงพ่อ ไปเจอหลวงพ่อจวนที่พระจุฬามณี โดยหลวงพ่อจวนไปทั้งกายเนื้อ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม ชาวจังหวัดสิงห์บุรี เคารพและศรัทธาท่านมาก ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เป็นพระที่มีกสิณแรงกล้าที่สุดองค์หนึ่งตามคำเล่าขาน หลวงพ่อจวนท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีวัดพระปาง เช่นเดียวกับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ได้ยินมาว่าหลวงพ่อกวยเคยให้คนไปนิมนต์ท่านให้ไปปลุกเสกวัตถุมงคล แล้วท่านให้ไปนิมนต์หลวงพ่อแพร หลวงพ่อจวน แทนที่จะไปนิมนต์ให้ท่านปลุกเสกในบางครั้ง ขณะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงยังยกย่องว่าหลวงพ่อจวนท่านเก่งมาก ประวัติโดยสังเขป หลวงพ่อจวนเกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2448 ตรงกับปีเถาะวันศุกร์ ที่ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ด้วยฐานะที่ยากจน และพ่อแม่ถึงแก่กรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย ท่านจึงอยู่ในความอุปการะของพี่สาว และมีโอกาสได้เรียนหนังสือจบเพียงแค่ชั้นประถมศึกษา ในปีพุทธศักราช 2473 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดหนองสุ่ม แต่อยู่ได้เพียง 3 ปีก็ลาสิกขา เพื่อไปช่วยครอบครัวพี่สาวประกอบอาชีพกสิกรรม พออายุได้ 22 ปี ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดประสุข ตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระสมุจรัญ เจ้าวาดวัดประสุข เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองสุ่ม1 พรรษา แล้วได้ย้ายไปอยู่ที่วัดโพรังกา ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก ในปีพุทธศักราช 2482 ได้ลาสิกขาประมาณ 5 เดือน เพื่อช่วยงานพี่สาวที่อุปการะเลี้ยงดู หลังจากนั้นท่านได้อุปสมบทใหม่อีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2483 ขนาดอายุได้ 26 ปี ณ วัดประสุขเช่นเดิม โดยมีพระครูพิสิทธิ์ศีลคุณ เจ้าอาวาสวัดประสุข เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า สุจิตโต หมายถึงว่าผู้มีจิตใจที่ดีงาม หลวงพ่อจวนได้เริ่มมุ่งศึกษาทางด้านไสยเวท โดยไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิชาในยุคนั้น ได้แก่ หลวงพ่อแป้นวัดบ้านไร่ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อปั้น วัดค้างข่าว อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกอง จังหวัดสุโขทัย และอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกหลายท่าน จนมีความรู้เชี่ยวชาญ จึงเริ่มสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อให้ลูกศิษย์และผู้เคารพศรัทธานำไปสักการะบูชา วัตถุมงคลที่จัดสร้างมีหลายประเภทตั้งแต่ปี 2500 ถึงปี 2536 มีทั้งรูปถ่าย ตะกรุด ผ้ายัน ล็อกเก็ต พระพิมพ์สมเด็จ พระกิ่ง รูปหล่อ และเหรียญ มีทั้งหมดหลายรุ่น ที่ได้รับความนิยมในวงการพระเครื่อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อจวนแต่ละรุ่น มีกิตติคุณเลื่องลือว่าเข้มขลังยิ่งนัก มีพุทธคุณโดดเด่นทั้งด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ และยังแฝงทางด้านเมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย จึงเป็นที่สนใจของบรรดานักสะสมพระเครื่อง ที่ต้องการนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล พระเครื่องของท่านบางรุ่นยังพอเสาะหาได้ เนื่องจากท่านได้สร้างไว้หลายรุ่น รุ่นที่มีประสบการณ์มากคือ เหรียญรุ่นพิเศษสายสิญจน์ไหม พ.ศ. 2518 และพระพิมพ์สมเด็จ หลังสุ่มเงินสุ่มทอง พ.ศ. 2515 ซึ่งมีผู้นำไปทดลองยิงด้วยอาวุธปืนแล้ว ปรากฏว่ายิงไม่ออก บางนัดยิงออก แต่ไม่ถูกเป้า นอกจากนี้บางรายพกติดตัวไปแล้วประสบอุบัติเหตุ โดยยานพาหนะที่นั่งโดยสาร ไปเกิดประสานงานชนกัน หรือพลิกคว่ำตกถนน ปรากฏว่าแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย หลวงพ่อจวนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นสูงสุด เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ที่พระครูสุจิตตานุรักษ์ และได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภออินบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2527 หลวงพ่อจวนมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 สิริอายุรวม 79 ปี พรรษา 35 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่